ชื่ออดิศักดิ์นะครับ วรรณวชิรกุล ตอนนี้ทำร้านมินิมาร์ทใช้รถ NISSAN KICKS e-POWER รุ่น AUTECH ครับ สีขาว สนใจเรื่อง อี วี เพราะกระแสกำลังมานะ ตอนแรกก็เลยดูรถ อี วี ไว้ แต่ว่าแถวบ้านเรามันไม่ค่อยมีจุดชาร์จ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ก็เลยมาดูเป็น NISSAN KICKS e-POWER เพราะว่าเข้าเมืองมันจะใช้รถคันใหญ่ไม่ค่อยสะดวกครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ซื้อของอ่าเพราะด้านหลังมันจะขนของได้เยอะ ทริปแรกเลยครับ จากประจวบไปพัทยา ขับไปกลับก็เพิ่งเติมน้ำมันไปแค่พันเดียว แล้วขับทางไกลก็เบาะกว้าง ภายในห้องโดยสารก็ดีครับ ขับไปกับลูกขับไปกับแฟนไปได้ไม่เมื่อย นิสสันเขาจะมีปัญหาอะไรเขาก็จะมีบริการรถยกให้ช่วยเหลือฉุกเฉิน ขับสบาย ขับสนุกแล้วก็ปลอดภัยประหยัดน้ำมันครับ NISSAN KICKS e-POWER คันนี้ใช่เลยทำให้ผมและครอบครัวรู้สึกสบายใจและปลอดภัยครับ
Yes, Nissan.